ตัวนี้ก็เป็นเลื่อยยนต์ราคาไม่แพงครับตัวนี้ WASABI นะครับอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทเอง จากที่ได้ลองไปนี่คือโอ้โหแรงมากครับเรื่องความแรงนี่ไม่ต้องห่วงนะม้าพุ่งเลยนะครับตัดได้แบบสบายไม่มีตกเลยนะเมื่อกี้รอบยังแบบไปต่อได้อีกเยอะมากๆนะครับ
มีเลื่อยยนต์ที่ราคาไม่แพงกับในเรทราคา สองพัน กว่าบาทเท่านั้นกับ WASABI รุ่น ดับเบิลยู เอ บี ซี เอส ห้าสอง จี เพื่อนคู่ใจเกษตรกรไทยแบบนี้เลยที่มาด้วยหน้าตากล่องสีเขียวสวยงาม ตัวนี้เป็นเลื่อยยนต์ที่จัดจำหน่ายโดยบริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมนะซึ่งก็หายห่วงในเรื่องของการรับประกันและบริการหลังการขาย เปิดกล่องออกมานะ โห ของแน่นมากครับภายในกล่องก็จะมีอันดับแรกเลยก็เป็นคู่มือใบรับประกันและใบรับรองตามกฎหมายนะครับซึ่งก็สามารถหายห่วงได้ว่าซื้อไปไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะก็จะมีกระปุกผสมน้ำมันนะเป็นแบบสองทางแบบนี้นะครับก็ใส่น้ำมันเบนซินกับออโต้ลูกได้ มีแว่นตากันสะเก็ดมาให้นะก็เป็นแบบนี้ต่อไปก็ถุงมือมาให้หนึ่งคู่นะตัวนี้ก็เป็นโซ่นะก็ถุงอุปกรณ์เครื่องมือนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยถุงให้มาสวยงามนะผมว่าผมชอบดีนะครับก็เหมือนกระเป๋าเลย ประมาณนี้ต่อไปก็จะมีกรวยสำหรับใส่น้ำมันก็จะเป็นตัวบาร์และก็ฝาครอบบาร์ไปก็จะเป็นพระเอกของเราคือตัวเลื่อยยนต์ WASABI โอเคตัวเลื่อยที่ให้มาก็จะเป็นแบบเป็นสีเขียวสวยงามนะผมชอบสีมากๆเลยตัวนี้เป็นฝาครอบซึ่งมันยังไม่ได้ประกอบมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะโห ก่อนที่ประกอบเรามาเช็คอุปกรณ์กันก่อนว่าได้ครบไหมนะครับอันดับแรกก็เป็นตัวเครื่องนะครับฝาประกับครอบแล้วก็เป็นตัวบาร์โซ่นะครับ นี่เป็นตัวบาร์ตัวบาร์ก็มีขนาดความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ก็เป็นตัวโซ่ดูภายในถุงให้เช็คก่อนว่าได้ครบหรือไม่ โอเค สิ่งที่เราจะใช้ในการประกอบก็จะมีตัวสกรูสองตัวมีตัวบล็อก มีน็อตสองตัว นะ แล้วก็มีตัวฟันปลาตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมนี่คืออุปกรณ์ที่ได้มาในถุงนะซึ่งตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยนะครับก่อนจะประกอบก็แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือก่อนนะซึ่งตัวโซ่มันค่อนข้างจะคมนะ โอเคเสร็จแล้วตัวที่เราจะประกอบตัวแรกก็คือจะเป็น ตัวนี้ นะคือตัวฟันปลาเราจะใส่ฟันปลาก่อนนะเพราะว่าถ้าเราประกอบตัวบาโซ่เข้าไปมันจะใส่ไม่ได้นะต้องใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ที่จะประกอบก็จะมีประกอบไปด้วยฟันปลาแล้วก็น็อตสองตัวเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับเราใช้แค่นี้ก่อน ตัวฟันปลาเราจะใส่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับให้สังเกตให้หงายเครื่องขึ้นมานะครับมันจะอยู่ตรงด้านหน้านะครับจะมีรูน็อตสองตัวแบบนี้ ครับประมาณนี้ นะ ให้เราเอาฟันปลาวางเข้าไปเลยครับแบบนี้วางในลักษณะนี้มันจะเข้าล็อกได้พอดีนะครับ แล้วก็ใส่น็อตสกรูเข้าไปเลย จากนั้นก็ให้ใช้ประแจหกเหลี่ยมไขนะครับ ขันพอให้ตึงมือก็พอนะครับหรือว่าใครอยากได้แน่นๆก็ตามใจได้เลยแต่ระวังเกลียวจะรูดเสียหายด้วยนะครับประมาณตึงมือก็พอประมาณนี้ โอเคตัวนี้ก็เสร็จไปขั้นตอนแรกครับต่อไปเราก็จะไปใส่โซ่กับบาร์เข้ากับตัวเครื่องกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาตัวโซ่ใส่เข้าไปในร่องตัวของตัวฟักคลัตช์ตรงนี้ก่อนนะ ให้สังเกตนะครับให้ดูว่าลักษณะฟันของตัวโซ่นะเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้ เห็นตรงแหลมๆตรงนี้ไหมฮะให้หันไปข้างหน้าในลักษณะแบบนี้ นะครับถ้าเราใส่ผิดด้านมันก็จะตัดไม่เข้านะที่ต้องดูกันให้ดีนะ โอเค ตอนใส่จะสังเกตเห็นว่าตัวคลัตช์ของ WASABI ตัวนี้มันจะเป็นแบบแหวนที่มันขยับได้นะซึ่งเราต้องวางโซ่ให้มันเข้าร่องพอดีนะถ้าไม่เข้าร่องมันจะดึงไม่ได้จะหมุนไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องตอนใส่ก็ให้ดูดีๆนิดนึงไม่ใช่เดี๋ยวผมวางเข้าไปก่อนเลย เออตรงนี้เข้าร่องเรียบร้อยผมก็จะวางใส่บาร์เข้าไปตัวหนังสือนะครับหันให้มันอยู่ในลักษณะตั้งแบบนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้านปลาย นะเข้าไปเลย แบบนี้ ดันตัวบาร์เข้าไปให้สุด ปึ๊บ แล้วก็ใส่โซ่ให้มันเข้าร่องนะครับ แล้วก็ดึงบาร์ออกอันนี้ มันเข้าร่องเสร็จผมก็จะใช้ตัวประกับนะครับปิดเข้าในฝาได้เลยให้สังเกตนะครับตัวประกับตรงนี้มันจะมีแท่งตรงนี้อยู่ แบบนี้ให้มันเข้ากับรูตรงนี้นะครับรูตรงที่บาร์โซ่สังเกตจะมีสองรูให้เข้ากับรูด้านล่างนะครับ ถ้ามันไม่เข้าก็ให้คลายตัวนี้นะครับให้มันตรงกันนะตัวนี้สามารถหมุนตั้งได้นะครับก็ให้เลื่อนตรงนี้ให้มันตรงรูที่บาร์นะครับเป็นตัวตั้งโซ่นะตรงนี้ ประกอบง่ายครับใส่เข้าไป นี่ตรงนี้ก็เข้ารูเรียบร้อยนะครับดึงดูโซ่ก่อนนิดนึงนะครับว่ามันดึงได้ไหมตรงนี้ดึงได้ปกตินะครับ ผมก็จะใส่น็อต โอเคใส่น็อตให้มันประคองไว้เฉยๆนะครับยังไม่ต้องขันแน่นนะจากนั้นให้เรามาตั้งโซ่กันต่อนะครับ ตัวตั้งโซ่จะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้ก็คือตัวที่เรา ให้หมุนตอนแรกอะฮะก็คือตัวนี้ นะครับหมุนเข้าไปเลยถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาคือดึงโซ่ให้ตึงนะครับถ้าหมุนทวนก็คือหย่อนโซ่นะตรงนี้เราจะหมุนตามนะครับ แล้วก็คอยดึงเช็คดูว่าพอดีหรือเปล่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ ให้เช็คดูก่อนนะครับว่าดึงได้ปกติโอเคอย่างนี้เราก็ขันล็อกให้แน่นเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เช็คดูอีกรอบนึง การตั้งโซ่นะครับให้มันตึงพอดีหรือว่าไม่หย่อนจนเกินไปไม่ตึงจนเกินไปนะหากตึงมากมันก็จะกินตัวบาร์หากหย่อนเกินไปก็อาจจะทำให้ตัวโซ่เราตกร่องบาร์ได้ครับประมาณนี้ให้มันพอดีพอดี โอเคตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยครับก่อนที่เราจะไปใช้งานเดี๋ยวมาดูกันสเปคกันเลยดีกว่าสเปคที่ให้มาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับตัวนี้มีความจุ ซี ซี อยู่ที่ ห้าสิบสอง ซี ซี นะแรงม้าอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง แรงม้าความยาวบาร์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า บาร์
เดี๋ยวเรามาผสมน้ำมันก่อนที่เราจะเติมเข้ากับในเครื่องต้องผสมกับในกระปุกแบบนี้ก่อนการผสมก็ง่ายครับ จะมีสองด้านให้เราเลือกใช้อย่างเป็นยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับกับเครื่องตัวนี้เราก็จะใช้ด้านนี้แต่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้าสิบต่อหนึ่งซึ่งจะใช้กับน้ำมันเครื่องที่เข้มข้นกว่าครับ ซึ่งถ้าน้ำมันเครื่องของปตท.หรือว่าพวกนี้มันจะเป็นยี่สิบห้าต่อหนึ่งก็ส่วนใหญ่นะครับ วิธีการผสมก็ง่ายครับ ให้เราใส่น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินน้ำมันแก๊สโซฮอล์พวกนี้ใส่ด้านนี้นะครับถังใหญ่แล้วก็ตรง ด้านนี้เราจะใส่เป็นออโต้ลูปนะครับใส่เข้าไป ให้ขีดมันเท่ากันนะครับมันจะมีขีดบอกอยู่นะครับหรือว่าเอาถ้าดูง่ายๆคือเป็นตัวเลขนะครับอย่างตัวนี้เลขห้านะครับ ใส่น้ำมันออโต้ลูกเลขห้าตรงเชื้อเพลิงเราก็ต้องใส่เลขห้านะครับใส่ให้มันเท่ากันก็จะมีเลขห้าแล้วก็ขีดแล้วก็เลขสิบเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวเราผมผสมกันให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่ผมก็จะใส่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในถังแกลลอนใหญ่ก่อน ผมจะใส่ไปสักเลขห้าแล้วกันนะครับ นี่คือน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ขีดยี่สิบห้าต่อหนึ่งก็คือเลขห้าตรงนี้นะครับ แล้วต่อไปผมจะใส่ออโต้ลูกดังด้านนี้ให้มันถึงเลขห้าเหมือนกันให้มันเท่ากันเลย นี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เขย่า ปึ๊บ อย่างนี้
อ่าเห็นไหมฮะน้ำมัน auto lube หายไปแล้วนะที่เหลือก็เขย่า อ่านี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับที่เหลือเราก็เอาไปเติมเข้ากับตัวเครื่องได้เลย ที่เครื่องนะครับจะมีที่ใส่น้ำมันอยู่สองจุดนะครับเชื้อเพลิงเราจะใส่ตรงนี้นะครับส่วนน้ำมันหล่อลื่นเราจะใส่ทางด้านนี้นะครับก็คือด้านหน้าของเครื่องจะมีรูปโซ่บอกนะครับตรงนี้คือน้ำมันหล่อลื่น ถ้าเชื้อเพลิงเราจะใส่ตรงนี้จะมีรูปตัวปั๊มน้ำมันให้อยู่นะครับเปิดฝานะครับ WASABI เขาก็จะแถมเป็นกรองแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็จะมีตัวตะแกรงนะครับสำหรับกรอง มาให้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็วางเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เติมเข้าไปได้เลย น้ำมันที่ผมใช้จะใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เบนซีนก็จะดีกว่านะครับถ้าจะใช้แก๊สโซฮอล์ก็แนะนำเป็นเก้าสิบห้านะครับ โอเคใส่ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้แน่นเลยครับ แบบนี้นะครับนี่ ตัวเกจน้ำมันเขาจะทำมาเป็นแถบใสแบบนี้นะครับซึ่งจะมองเห็นน้ำมันได้นะว่ามันอยู่ระดับไหนนะครับซึ่งก็สะดวกนะ ไม่ต้องมาคอยเปิดฝาเช็คดูเองนะครับก็ดูได้ง่ายๆเลย ต่อไปเราจะเติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่กันนะครับ นี่นะครับซึ่งน้ำมันหล่อลื่นเราจะใช้เป็นของอันเคมิดนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นแบบดีเลย นี่นะ หากใครจะใช้น้ำมันเก่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวกรองตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันมีสิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันจะทำให้น้ำมันมันไม่ไหลนะ อันนี้เราใช้น้ำมันใหม่แล้วก็เทเข้าไปได้เลย ใส่ไปนิดนึงนะครับ ก็เรียบร้อย โอเคต่อไปเดี๋ยวก่อนที่เราจะสตาร์ทนะถ้าเครื่องใหม่นะครับให้เราถอดตรงฝานี้ออกก่อนเพื่อเราจะเอาแผ่นที่มันอั้นแรงให้ออกก่อนนะครับก็คือถอดตรงนี้เลย แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดถอดตัวกรองนี้ออกนะสังเกตเห็นนะครับ มันจะมีแผ่นตัวนี้ปิดไว้อยู่ตัวนี้นะครับให้เราออกเลยนะเพราะว่าที่เขาใส่มาคือเพื่ออั้นแรงม้าไว้นะครับให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับถ้าเราจะใช้งานก็คือออกเลยแรงม้าจะพุ่งเลยนะฮะ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็หมุนล็อก โอเคต่อไปเราจะสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ การสตาร์ทเครื่องก็ไม่ได้ยากนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ด้านขึ้นคือเปิด นะครับกดลงก็คือปิดนะครับถ้าเราจะสตาร์ทก็ เปิดไว้นะครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นโช้คนะครับให้เราดึงนี่คือเปิดโช้ค ก็คือสตาร์ทให้ติดพอติดแล้วก็บีบคันเร่งได้เลยมันก็จะเด้งกลับพร้อมใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ทกันให้ดู ก่อนสตาร์ทให้เช็คดูก่อนนะครับเบรกว่าเราได้ปลดหรือไม่นะ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือมันเบรกไว้นะครับแบบนี้คือโซ่จะไม่วิ่งก็คือให้เราบีบปลดก่อนสตาร์ทนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงโช้คแล้วก็สตาร์ทเลยครับ หากมันจุดระเบิดปุ๊บ ให้เราปิดโช้คเข้าไปเลยนะ ปิดนะครับแล้วก็สตาร์ทจนให้มันติดเลย ตัวสตาร์ทค่อนข้างสตาร์ทได้ง่ายครับมันไม่ต้องกระตุกแรงมากมันจะเป็นแบบสปริงนะให้เราดึงแบบนี้ก็ได้นะครับสังเกตนะ ให้ดึง ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งจูนเครื่องนะครับเพราะปกติเราใช้ไปนานๆแล้วมันต้องคอยจูนเครื่องเป็นบางครั้งนะครับการตั้งจูนก็ง่ายครับมันจะมีแค่สามตัวนะครับก็จะมีตัวนี้ตัว L ตัว H นะครับซึ่งถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือตัว L จะตั้งในรอบเดินเบานะครับส่วนตัว H ก็จะเป็นตั้งในรอบสูงก็คือละเอียดนะครับ ซึ่งตัว L จะเป็นการจ่ายน้ำมันนะครับส่วนตัว H จะเป็นอากาศนะครับซึ่งเราสามารถปรับตั้งได้นะครับ หากมันไม่ได้ศูนย์เครื่องเร่งแล้ววูบหรือว่าสตาร์ทไม่ติดหรือว่ารอบเดินเบาผ่อนแล้วดับอย่างเงี้ยฮะให้เราตั้งศูนย์ใหม่ทั้งหมดนะวิธีการตั้งก็คือ ให้เราหมุนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาไปให้สุดเลยนะครับทั้งสองตัวนะ หมุนไปให้สุดแล้วก็คลายออกอรอบ รอบครึ่งนะครับก็คือหนึ่งรอบกับอีกครึ่งรอบนะครับ ทั้งสองตัวเลยเหมือนกันเพื่อตั้งศูนย์ใหม่นะครับแล้วก็ลองสตาร์ทดูเดินเบาไม่ได้แล้วก็ตั้งตัว L นะครับเพื่อเร่งขึ้นมานะครับ ตัว L ได้แล้วเดินเบาปกติได้แล้วต่อไปเราก็ลองเร่งดูถ้าเร่งแล้ววูบหรือว่าเร่งแล้วมันอั้นนะครับเราก็สามารถตั้งตัว H ได้ก็คือค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆตั้งไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะ test กันให้ดูนะครับว่าการตั้งอาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูตัวไขควงที่ผมเสียบนะครับ ผมจะเริ่มจากตัว L ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองหมุนคลายเข้าคลายออกกันให้ดูว่ามันจะอาการจะเป็นประมาณไหนเนาะ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตั้งประมาณไหนให้ได้ก็คือจนเสียงมันแหลมที่สุดนะครับก็คือได้แล้วก็พอดีแล้วนะครับ เอาจนที่เราพอใจได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสตัดกันให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ที่ผมชอบเลยก่อนอื่นนะครับ ดูด้ามจับนะ นี่เขามียางครอบมาให้นะครับทำให้จับนุ่มกระชับมือดีนะ ผมชอบนะครับ ตรงนี้เขาทำมาได้ค่อนข้างละเอียดและเนียนนะสัมผัสได้กดได้ง่ายนะครับ ส่วนด้ามจับตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็มียางหุ้มมาให้เหมือนกัน ถ้าดูตามการออกแบบของเขานะครับ สามารถจับได้แบบมีการทำร่องสำหรับนิ้วมือมาให้นะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแบบ ปุ่มๆแบบนี้นะครับ เป็นยางจับได้กระชับไม่ลื่นนะ จับได้หลายองศามากๆนะครับ แบบนี้ก็ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ได้นะ นะครับ ประมาณนี้นะ ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งการใช้งานน่าจะหายห่วงนะครับ ในการเมื่อยล้าหรือว่าเจ็บมือช่วยได้เยอะอยู่พอสมควรนะ รูปทรงก็ให้มาเป็นแบบใหญ่นะครับ สีเขียวสวยงาม เดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ทดสอบเสียงกันดูว่ามันดังมากไหม เดี๋ยวผมมีเครื่องวัดมาให้ด้วยนะแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทกันก่อน การสตาร์ทนี่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เนื่องจากตัว ลานสตาร์ทของเขาเป็นแบบสปริงช่วยดึงนะ มันไม่ต้องกระตุกแบบแรงๆแบบเจ็บมือนะ ตรงนี้ก็คือดึงดึงเบาๆก็สตาร์ทได้นะครับ ซึ่งก็สะดวกมาก เปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงกันดูเลยนะ เดินเบาตรงนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยนะครับ ประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะเร่งรอบสูงกันให้ดูนะครับ อ๋อ มีประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยครับ โอเคนะผมจะตัดเป็นต้นมะยมตรงนี้ละ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ แรงดีไม่มีตกเลยครับ เดี๋ยวดูกิ่งใหญ่ๆตรงนี้ อ่าตัดได้สบายมากครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีที่ให้ตัดละ แต่ว่า จากที่ได้ลองไปนี่คือโอ้โหแรงมากครับ เรื่องความแรงนี่ไม่ต้องห่วงนะ ถึงแม้สเปคจะให้มา ศูนย์จุดเก้า นะครับ แต่พอเอาแผงกั้นแรงออกนะครับ โอ้โหแรงม้าพุ่งเลยนะครับ ตัดได้แบบสบาย ไม่มีตกเลยนะ เมื่อกี้รอบยังแบบ ไปต่อได้อีกเยอะมากๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ที่ผมชอบหลักๆก็คือ ราคาไม่แพงครับตัวนี้ WASABI นะครับ อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทเอง ส่วนน้ำหนักผมว่าหนักไปนิดนึง แต่น่าจะปกติเลยเนาะ เพราะว่าขนาดเครื่องอยู่ที่ ห้าสิบสอง ซีซีเลยนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ กับ WASABI นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลื่อยยนต์รุ่น ดับเบิลยู เอ บี ซี เอส ห้าสอง จี นะครับ ราคา สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ หากสนใจก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิม หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อที่ iToolMart ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ